อ้ายสล็อตครับ ฮู้สึกจะใดกับชัยชนะในวันนี้บ้างครับพี่
ก็อยากจะขอบคุณนะทุกๆทีมครับที่คอยแช่งเราในวันนี้นะ แต่มันบ่ทำให้ผมต้องสั่นคลอนอะหยังสักน้อยเลยครับ แล้วก็ชัยชนะในวันนี้อะมันทำให้เราแน่ใจว่าเราจะเป็นแชมป์อย่างแน่นอน เพราะว่าไอ้ตั๋วตี้ตวยมานี่บ่มีตั๋วไหนน่ากลัวเลยนะ ตั้งแต่เป๊ปยังบ่อยู่เนี่ย ผมบ่ค่อยสนใจทีมไหนเลยครับ ส่วนไอ้อาร์เตต้าเนี่ยมันก็แค่ไอ้พวกเฝ้าถ้วยธรรมดา ที่ผมบ่จำเป็นต้องจะต้องไปกังวลอะหยังเลยครับผม แต่ชัยชนะในวันนี้ผมก็บ่ค่อยปอใจ๋ครับ เพราะว่ามันขาดไปแก่นนึ่งอะครับผม
ไอ้ขาดไปแก่นนึ่งนี่มันคืออะหยังอะครับอ้าย ทำไมถึงขาดไปแก่นนึ่งแล้วถึงบ่ค่อยปอใจ๋ครับผม
ก๋านขาดไปแก่นเดียวนี่มันทำหื้อผมค่อนข้างจะเปลี่ยวหัวใจ๋ไปอย่างมากเลยครับ ผมเชื่อว่าวันนี้คงจะมีคนซื้อหุ้นสโมสรลิเวอร์พูลบ่ใจ้น้อยๆ เลยอะ ผมบ่อยากไปพูดพาดพิงถึงทีมอื่นนะครับ เพราะผมก็คิดแล้วว่าคงจะทุกทีมอะครับซื้อหุ้นของเฮาต๋อนนี้ เพราะว่าเฮาค่อนข้างจะชัวร์นะครับ แต่จะมาโต้ษเฮาก็บ่ได้นะ ผมแนะนำหื้อไปโต้ษไอ้หมู่ตี้ตั้งเรทขึ้นมานะ ตั้งหาป้อขี้เขาอย่างสูง